อืม
คะป้าต่อกันที่เรื่องนี้คุณผู้ชมที่นครราชสีมาชาวบ้านเนี่ยมาดูมันตีนเสือ
อืม ฮะ
คุณผู้ชมเคยได้ยินไหม
อืม
เราอาจจะคุ้นมันเทศมันแก้วมันตะเภาใช่ไหม
เออ
อืม
แต่เนี่ยมันตีนเสือหน้าตามันเป็นยังไงไปดูกันหน่อยค่ะนี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
เหมือนไหม
เหมือนเท้าเสือ
มันดู มันดูเป็นอุ้งเท้าเลยอะ
แต่เหมือนอุ้งอุ้งเท้าหมีเหมือนกันเนาะ
ชัดเจน
เออมันใหญ่
ถูกถูกค่ะมีช่วงที่แบบว่าเป็นเหมือนมีช่วงแบบขนขนสัตว์นะแล้วก็เป็นช่วงปลายเล็บอะไรแบบเนี้ย
อ๋อเออ
อืม
นะมันแปลกดีเหมือนกันเขาเจอมันตีนเสือเนี่ยที่ตลาดจอแจหมู่สิบเจ็ดเขตเทศบาลตำบลพิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะมีแม่ค้าขายกับข้าวรายหนึ่งเขานำมันขนาดใหญ่มาวางขายวางข้างๆอาหารถุงอ่ะเนี่ยวางเคียงกันเลยแบบเนี้ย
อืม อืม
ทำให้คนที่มาซื้อกับข้าวแปลกใจเอ๊ะนี่มันนี่มันอะไรอะเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
เออ
จากการที่ได้สอบถามนางประภาสีภูมิกำเนิดอายุห้าสิบสี่ปีเจ้าของหัวมันนี่แหละ
อะฮะ อะฮะ
เธอบอกว่าปลูกมันตีนเสือเนี่ยเอาไว้ที่สวนหลังบ้านปลูกมานานกว่าปีนึงแล้วล่ะค่ะ
อะฮะ
ก็เลยทำให้หัวมันเนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ย
โอ้โฮ เบ้อเริ่มเลย
วันนี้ขุดมานะเอามาขายกิโลกรัมละสิบบาทเท่านั้น
อืม
ถือว่าราคาไม่แพงนะเป็นของหายากแต่ราคาดีแบบนี้
อะฮะ
ซึ่งมันตีนเสือที่นำมาขายเนี่ยนะคะขนาดน้ำหนักกว่า สามถึงสี่ กิโลกรัม
โอ้โฮ
อืม
อู้ใหญ่มากคนเดียวอาจจะเอาไปไม่หมดก็แบ่งไปหั่นไปก็แล้วกัน
เออ ก็เลือกเอาแล้วกัน จะเอานิ้วโป้ง
ค่ะ
นิ้วนาง <chuckles>
เดี๋ยวนะ จะมาเลือกทำไม
เออแล้วแต่จะตัดแล้วกัน
ตัดแบ่งกันดีๆดิ
เอ
<chuckles> ก็มันดูเป็นอุ้งเท้า
อ
คุณก็เลือกเอาสิคุณ
งั้นคุณเอาส้น
<laughs>
เอาเอาส่วนไหนไปก็ได้
เอา คุณเอาส้นเลย
ตรงปลายแล้วกัน
เออ ค่ะ
บอกว่าเป็นส่วนปลายแล้วกันใบตอง
ค่ะส่วนปลายเท้าปลายไป
ค่ะ
เออ
ไปส่วนหนึ่งของมัน
โอ้
แต่ทีนี้นะจะบอกว่าเห็นหน้าตาแปลกๆแบบนี้มันก็มีหลายชื่อนะ
เหรอ?
บางทีชาวบ้านจะเรียกมันว่ามันเลือด
อืม
มันเลือด
เพราะว่าเนื้อของมันเนี่ยจะมีสีแดงๆอันนี้เราอาจจะเห็น
ใช่ไหม อ่า
อ๋อ
เป็นม่วงๆใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
เวลาเอาไปปรุงสุกแล้วมันอาจจะเปลี่ยนสีเป็นสีแดงๆหน่อย
อืม
นะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคนจะนิยมเรียกว่ามันตีนเสือมากกว่าเพราะว่าเอามาดูลักษณะรูปทรงมันดูคล้ายๆแบบนั้น
เออ ครับ
จ้ะ
อืม
บางคนก็เอามานับดูนะคะว่าเอ๊ะมันมีแง่งๆออกมาเหมือนนิ้วเนี่ยกี่นิ้ว
เออ
อา
บางคนก็นับได้ห้าบางคนก็นับได้หกเออมันจะนับนับทำไม
อ๋อ แล้วแต่
นั่นดิ
บางบางบางหัวอาจจะไม่เหมือนกันไง
จริงๆ
เออ
อืม
นะคะแต่ก็ถือว่าเป็นของแปลกที่หาได้ในตลาดจอแจแห่งนี้
อืม
จ้ะ
ครับ
ส่วนรสชาตินั่นแหละคะพูดเลยว่าอร่อยมาก
เออ
อันนี้พูดตามเข้ามานะ
เพราะยังไม่เคยทาน
เออ
เพราะดิฉันก็ยังไม่เคยทานยังไม่เคยเห็น
เหมือนกัน
เออ
แล้วก็นำไปประกอบอาหารทั้งคาวและหวานได้
ครับ
นะคะก็คงจะคล้ายๆกับมันเทศแหละนะ
อืม
ที่แบบเป็นเนื้อปุยๆหน่อย
เออ
อืม
ไปทำขนมทำอาหารโอ้น่ารับประทานแล้วก็ที่สำคัญมีสารอาหารด้วยนะสีม่วงๆแบบนี้อู้มี
แต่ใหญ่ นะ
อืม
ประโยชน์
เออใช่
นะคะช่วยดูแลบำรุงสุขภาพเราด้วย
อ่าก็แปลกดีคุณผู้ชมใครเคยทานก็ส่งมาบอกกันได้นะคุณชนะเขาเคยทานตรงส้น <chuckles>
ส้น
อร่อยเขาบอกอร่อยค่ะ
กินดี ๆระวัง
อ๋อ
เพราะว่ามันมัน
ติดคอ
ไม่ ปากมันจะเจ็บ
อ๋อเพราะมันเผ็ด
<chuckles> ค่อยๆค่อยๆทานมันร้อน
กินเผ็ดไม่ได้ไปหลายวันเลยแหละจะบอก
ถ้าเกิดคุณเอาไปเผามันร้อนเออมันจะพองอ่ะคุณผู้ชม
เออ มันร้อน